ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าอะไรเป็นชนวนเหตุ ที่ทำให้ชาวคริสต์และชาวอิสลามทำสงครามแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นระยะเวลายาวนานถึง 200 ปี สงครามครั้งนี้มันคือการล้างบาปหรือเป็นเพียงแค่ข้ออ้างทางการเมือง แล้วถ้าสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน มันจะถือว่าเป็น สงครามแย่งชิงดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือ การก่อการร้ายกันแน่ ถ้าทุกคนอยากรู้ เชิญรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยก็จะมาเล่าเกี่ยวกับสงครามครูเสดกันนะครับ ซึ่งสงครามครูเสดเนี่ยเป็นสงครามที่มีระยะเวลายาวนานถึง 200 ปีเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่าคนเดียวครับผมก็จะมีแขกผู้มีเกียรติท่านหนึ่งนะครับผมที่จะมาช่วยผมเล่าในช่วงแรกๆนะฮะก็คือคุณ
มิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้งนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆที่จะได้มาช่วยคุณเต้เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ครั้งนี้นะคะ ก็ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมาก
โอ้แต่ว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนะฮะเพราะว่าสงครามครูเสดเนี่ยเรียกได้ว่ามีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากนะผมแล้วก็เป็นสงครามที่ส่งผลต่อหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยก็ว่าได้นะฮะโอเคครับผมซึ่ง สงครามครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่า มีระยะเวลาที่ยาวนานถึง 200 ปีนะครับผมแล้วก็มีรายละเอียดทั้งไหนจะเรื่องศาสนาไหนจะเรื่องการปกครองไหนจะ โอ้โหเศรษฐกิจอีกเรียกได้ว่ามีหลาย ประเด็นมีหลายรายละเอียดเยอะมากๆเลยนะครับคุณมิ้นเนี่ยคือพร้อมที่จะฟังแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้นะคะพร้อมสุดๆเลยค่ะในเมื่อคุณเต๊พูดมาขนาดนี้ก็อดใจไม่ไหวที่จะฟังเรื่องเต็มแล้วค่ะ
ในเมื่อคุณมิ้นบอกว่าพร้อมขนาดนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับก็คือสงครามครูเสดนะครับสงครามครูเสดเนี่ยหรือว่าอีกชื่อหนึงก็คือสงคราม แย่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างชาวคริสต์แล้วก็ชาวอิสลามนะฮะโดยชาวคริสต์เนี่ยเขา เดี๋ยวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยมันคือที่ไหนครับเมื่อกี้ผมลืมพูดไปเลย
เยรูซาเล็ม
เยรูซาเล็มถูก ใช่เลยครับเยรูซาเล็มครับผมโอ้เมื่อกี้ ลืมบอกคนดูนะฮะก็คือเป็นสงครามแย่งชิงกรุงเยรูซาเล็มกันนั่นเองระหว่างตัวของชาวคริสต์กับชาวอิสลาม นะฮะโดยชาวคริสต์เนี่ยเขาก็มองว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยก็คือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเขาเพราะว่าในเมืองนี้เป็นเมืองที่ตัวของพระเยซูนะครับได้มาแสวงบุญแล้วก็ถูกตรึงกางเขนที่นั่นนะครับแล้วในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นยุคที่ตัวของนักบุญชาวคริสต์เนี่ยเขาจะไปแสวงบุญกันที่นั่นนะครับส่วนชาวอิสลามเนี่ยก็มองว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่สำคัญกับพวกเขาไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีตัวของมัสยิดโบราณอยู่ซึ่งมัสยิดโบราณเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ
มัสยิดโบราณก็กรุงเยรูซาเล็มหรือเปล่า
เยรูซาเล็ม
เอ๊ะไม่ใช่สิเอ๊ะอะไรนะ
อ๋อผมจำได้แล้วก็คือตัวของมัสยิดอัลอักซอนั่นเองครับโอ้โห
คุณเต้นี่เก่งจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับครับก็คือเป็นตัวมัสยิดอัลอักซอนั่นเองครับผมนะก็ถือว่าเป็นมัสยิดแบบยุคแรกๆนะเป็นมัสยิดแบบแรกแรกๆเลยของตัวของศาสนาอิสลามนะครับแล้วในสมัยนั้นเนี่ยก็คือชาวอิสลามเนี่ยเวลาเขาละหมาดเนี่ยเขาจะไม่ได้หันหน้าไปที่เมืองเมกกะเหมือนในยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าจะหันหน้าไปที่ตัวของกรุงเยรูซาเล็มเพื่อละหมาดนั่นเองดังนั้นเนี่ยพอทั้งสองศาสนาเนี่ยมีความคิดแบบว่าเฮ้ย ไอ้ดินแดนแห่งเนี้ยมันเป็นของฉันนะคริสต์ก็บอกว่าเนี่ยเป็นของฉันอิสลามก็บอกไม่อันเนี้ยมันก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของฉันเหมือนกันดังนั้นก็เลยเกิดเป็นสงครามระหว่างสองศาสนาขึ้นมานะครับโดยสงครามครั้งนี้เรียกว่าเป็นสงครามที่ยืดเยื้อมากๆแล้วก็เป็นสงครามที่ถี่มากๆนะครับผมซึ่งสงครามเนี้ยเกิดขึ้นมาตั้ง9 ครั้งเลยนะครับ ใช่ครับสงครามอะไรที่เกิดขึ้นมาตั้ง9 ครั้งแล้วล่อระยะเวลาไปถึง200 ปีนะผมเรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งเป็นสงครามที่ส่งผลเยอะมากๆต่อตะวันออกกลางและยุโรปในยุคนั้นนั่นเองนะครับแต่นอกจากสาเหตุในด้านของศาสนาแล้วเนี่ยคุณมิ้นพอจะทราบสาเหตุอื่นๆอีกไหมครับ
อืมแรงจูงใจทางการเมืองคำสัญญาของพระสันตะปาปาแล้วก็เศรษฐกิจหรือเปล่าคะ
อืม
อืม แต่ถ้าเป็นแรงจูงใจทางการเมืองก็น่าจะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะอำนาจเป็นสิ่งที่ต้องการระหว่างกษัตริย์กับขุนนางช่วงนั้นเนาะก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ทุกคนต้องการหาอำนาจใส่ตัวเองหรือแม้กระทั่งการค้าเนี่ยคือทุกคนก็ต้องการควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญในตะวันออกกลางใช่ไหมคะอย่างการค้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ แล้วก็คำสัญญาจากพระสันตะปาปาที่เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่บอกว่าการไปร่วมรบในครั้งเนี้ยถือว่าเป็นการรับใช้พระเจ้าเนาะก็ คือพอ สิ้นสุดอายุขัยเนี่ยนี้ไปก็ถือว่าเป็นการได้บุญเนาะถือว่าไถ่บาปที่ทำมา
อืมนะครับเรียกได้ว่าอิทธิพลของศาสนาเนี่ย มันส่งผลกระทบแบบเยอะมากๆต่อจิตใจของคนที่ศรัทธาเนาะนะครับแต่ว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เรียกว่าสงครามครูเสด
อ่า
ในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อเฉพาะของเขาเลยนั่นก็คือ Holy War ครับผม Holy War เนี่ยคำว่า Holy เนี่ยก็คือแปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับส่วน War ก็คือสงครามก็คือสงครามศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเพราะเป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะฮะแล้วก็ในคำว่า ไม่ใช่สิต้องบอกว่าคำว่าครูเสดเนี่ยมันก็เองก็มีรากศัพท์เหมือนกันนะมีที่มาที่ไปเหมือนกันนะคำว่าครูเสดคำว่าครูเสดเนี่ยก็มีรากศัพท์มาจากตัวของภาษาละตินนะครับซึ่งมาจากคำว่า cross cross แปลว่าไม้กางเขน ก็ไม่แปลกเพราะว่าในชาวคริสต์ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเวลาทหารที่เขาจะไปรบเนี่ยเขาจะมีเป็นตราสัญลักษณ์เป็น รูปไม้กางเขนมีชุดเนี่ยตรงชุดเกราะตรงหมวกตรงโล่ตรงธงเนี่ยเป็นตราสัญลักษณ์ไม้กางเขนหมดซึ่งก็เลยถูกเรียกว่า ครูเสดก็คือ cross และมีอีกชื่อหนึ่งเหมือนกันที่เอาไว้เรียกนักรบเหล่านี้ว่า Crusader นั่นเอง
เซเดอร์
ใช่ครับผมก็มาจากคำว่าครูเสดนั่นแหละนะเติมตัว R เข้าไป ครับผมต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งกันนะครับสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นในปีคศ 1095 ถึง 1101 นะครับโดยตอนแรกเนี่ยจะมีนักบวชคนหนึ่งนะครับเป็นนักบวชผู้นำเขามีชื่อว่าปีเตอร์นักพรตนะครับโดยนักบวชเนี่ยเป็นนักบวชที่มาจากฝรั่งเศสไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรบมาก่อนเลยไม่รู้เลยแต่ว่าได้ตัดสินใจสร้างกองกำลังทหารที่เกิดขึ้นจากชาวบ้านขึ้นมานะครับโดยเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไปสู้กับชาวอิสลาม โดยชาวอิสลามในตอนนั้นเนี่ยที่เป็นคนมาปกครองกรุงเยรูซาเล็มณตอนนั้นก็คือตัวของชาวเติร์กนะครับเสร็จปุ๊บด้วยความที่ว่าเอาชาวบ้านเนี่ยแบบนักเป็นแค่นักบวชธรรมดาเนาะเอาชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องการรบเลยเนี่ยเอาไปสู้รบนะครับผมจึงทำให้ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าสู้เติร์กไม่ได้เลยครับผมก็คือไปก็คือโดนฆ่าทิ้งหมดนะครับแต่ว่าด้วยการรบครั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการเสียสละหรือว่าสูญเสียโดยที่สูญเปล่านะครับเพราะว่าการรบของชาวบ้านเนี่ยทำให้ตัวทหารที่เป็นกองทัพจริงๆและผมได้มีเวลาเตรียมตัวเพื่อ
อืม
เตรียมกองทัพให้พร้อมมากขึ้นนั่นเอง
อืม
ต่อไปครับผมกองทัพที่จะไปสู้กับพวกชาวเติร์กเนี่ยในปีก็ได้ยกทัพไปในปี 1096 นะครับกอดฟรีแห่งบูยงแล้วก็บอลวินแห่งบูรอนครับผมนะก็ถือว่าเป็นผู้นำนะผมได้ไปยึดกรุงเยรูซาเล็มได้โดยง่ายในปี 1099 ทั้งกองทัพเนี่ยฆ่าทุกคนที่ไม่ใช่ชาวคริสต์ทุกคนฆ่าทิ้งหมดนะครับโดยชัยชนะครั้งนี้ถือว่าเป็นของชาวคริสต์และได้ตั้งชื่อรัฐขึ้นมาว่ารัฐครูเสดนั่นเองผมตั้งอยู่ในประเทศตัวของซีเรียลาบานอนจอร์แดนอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับ
อืม
กอดฟรีแห่งบูยงเนี่ยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของ เมือง
เยรูซาเล็ม
เยรูซาเล็มได้ไม่นานก็ได้สิ้นพระชนม์ลงเนื่องจากว่า ป่วยอะไรเงี้ยเนาะจนกระทั่งน้องชายก็คือตัวของพระเจ้าบอนวินที่หนึ่งแห่งเยรูซาเล็มเนี่ยได้มาขึ้นครองราชย์แทนนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ได้ครองราชย์แค่เพียงแค่บริเวณเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็ยังเป็นตกเป็นของชาวอาหรับอยู่ ต่อมาผมก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งที่สองนะครับโดยสงครามครูเสดครั้งที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นในปีคศ 1147 จนถึงปีคศ 1149 นะครับชาวเติร์กเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยกรุงเยรูซาเล็มของเขาเนี่ยมันได้ถูกฆ่าไปจากเขาแล้วเขาเลยรู้สึกว่าอยากจะได้คืนมาผมก็เลยตัดสินใจยกกองทัพเนี่ยไปบุกที่รัฐเอเดซ่าที่เป็นหนึ่งในรัฐครูเสดนะครับพระสันตะปาปายูจีนที่3แห่ง
อืม
ขออภัยครับพระสันตะปาปายูจีนที่3เนี่ยก็ได้ประกาศไปทั่วยุโรปใน ทั่วยุโรปเลยนะครับในปี
อืม
1147 ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยชาวมุสลิมเนี่ยมันบุกกลับมาอีกแล้วนะเราจึงตัดสินใจต้องรวบรวมกองทัพเพื่อมาสู้กับชาวมุสลิมนั่นเองซึ่งกองทัพที่ว่าเนี่ยก็จะมีตัวของพระเจ้าหลุยส์ที่7แห่งฝรั่งเศสพระเจ้าคอนราดที่3แห่งเยอรมนีแล้วก็มีทัพจักรวรรดิมานูเอลที่1แห่งโคเมนอส แห่งไบเซนไทน์
เป็นไปสถาน
นะฮะโดยได้ต่อสู้กับสุลต่านนูอัดดินนะของฝั่งเติร์กแต่ว่าก็ถูกเติร์กตีแตกไปจนได้นั่นเอง
สามรุมหนึ่งยังเอาไม่ลงอ่ะ
เรียกได้ว่ากองทัพเติร์กแข็งแกร่งมากแต่พอหลังจากรบรอบแรกโอ้โหแพ้ไปแล้วใช่ไหมรอบสองรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปรวมไปหากองทัพมาเสริมอีกแล้วตีไปอีกครั้งหนึ่งก็คือได้ไปรวมกับไปหากองทัพมาเพิ่มอีกผมนั่นก็คือตัวของ กองทัพ บอลวินที่ 3 แห่งเยรูซาเล็มครับผมนะในปี
วันวินที่สาม อืม
1149 พอรวบรวมมาอีกรอบแล้วก็ไปรบกันอีกรบไปอีกหนึ่งครั้งครับผมแต่ผลที่ออกมานั่นก็คือก็ยังแพ้เติร์กอยู่ดีนั่นเองครับผมนะซึ่งเติร์กเนี่ยเรียกว่าเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับผมนะในยุคนั้นก็คืออิทธิพลเนี่ยโหดมากนะครับแต่ว่าพอเติร์กชนะสงครามเนี่ยไม่นานครับผมนะตัวของเติร์กก็ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงนั่นเองจนกระทั่งฝ่ายของมุสลิมเนี่ยก็ได้มีราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาปกครองก็คือราชวงศ์ไอยูบิดนะครับผมนะ ไอยูบิดเนี่ยก็มาปกครองแทนนะครับสรุปก็คือมุสลิมเนี่ยไม่ได้ยึดกรุงเยรูซาเล็มเลยในตอนนั้นแต่ว่าไปตีแค่บางเมือง
อืม
เพราะว่าไปตีบางเมืองนะไปตีแค่บางเมืองแต่ด้วยความที่ เขาเรียกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมตัวของมุสลิมเนี่ยก็ค่อยๆกลืนอำนาจจนได้เมืองเยรูซาเล็มมาในที่สุดในปี 1187 โดยราชวงศ์อายูบิดนั่นเองนะครับอายูบิดเนี่ยก็ได้ทำการ เรียกว่าเป็นสิ่งที่โหดร้ายมากๆเลยก็คือได้ทำการฆ่าชาวคริสต์เผาโบสถ์แล้วก็ส่งจดหมายเนี่ยไปเยาะเย้ยตัวของพระสันตะปาปานะครับทำให้พระสันตะปาปาแกรกอรีที่8เนี่ยทนไม่ได้จึงตัดสินใจเรียกรวมกษัตริย์อีกหนึ่งครั้งครับ
อ่า เรียกได้ว่าถูก
ต่อไปก็จะเป็นการรบสงครามครูเสดครั้งที่3นะครับโดยสงครามครูเสดครั้งที่3เนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อปีคศ 1189 จนถึงปีคศ 1192 นะครับผม โดยทัพเนี่ยได้นำโดยตัวของพระเจ้าริชาร์ดที่1แห่งอังกฤษพระเจ้าฟิลิปที่2แห่งฝรั่งเศสแล้วก็มีจักรพรรดิเฟเดริกที่1จากเยอรมนีไบเซนไทน์ในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้กับมุสลิมมากเกินไปด้วยความกลัวผมก็เลยตัดสินใจเนี่ยแอบไปทำสัญญาลับๆกับมุสลิมนั่นเอง
อืม
นะครับผม เสร็จปุ๊บก็ต่างฝ่ายก็ต่างเอากองทัพมาแล้วแต่ว่ายังไม่ทันรบเลยครับผมตัวของพระเจ้าเฟเดริกที่1แห่ง
เจอมัน
เยอรมันเนี่ยก็ได้จมน้ำตายก่อนครับผมทำให้ตัวของกองทัพเยอรมนีเนี่ยกระจัดกระจายไปทั่วเพราะว่าขาดผู้นำนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็แต่ว่าก็ยังโชคดีครับผมนะมีกองทัพมาช่วยอีกก็คือตัวของเลโอโปลที่5ดยุคแห่งออสเตรียนะผมแล้วก็กีเดอร์ลูซินยองอัศวินที่แพ้จากสงครามครูเสดเมื่อคราวก่อนได้มาช่วยเสริมกำลังอีกครั้งและอีกหนึ่งกองทัพก็คือมีตัวของทัพคอนราดแห่งมอนเฟอรัตนั่นเองนะฮะแต่ว่าได้ไปยึดเมืองเอเคอร์ได้ครับผมก็คือไปรบไปยึดเมืองเอเคอร์มาได้แต่เนื่องจากว่ามีคนเยอะครับผมก็เลยทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมากมายขึ้นมาพระเจ้าริชาร์ดเนี่ยเห็นว่าเอ้ยยึดเมืองได้แล้วจึงตัดสินใจว่าจะปักธงครับผมแต่ธงเนี่ยยังไม่ทันจะปักลงเลยครับผมเลโอโปลที่5แห่งออสเตรียเนี่ยก็ได้ชิงธงไปปักก่อนแล้วบอกว่าเฮ้ยข้าต่างหากเป็นคนยึดเมืองนี้ได้ข้าต้องมีสิทธิ์ได้ปักธงสิ นะครับผมดูเหมือน นะฮะก็คือแบบต่างฝ่ายต่างแย่งกันนะผมว่าใครจะได้ปักธงนะครับผมริชาร์ดไม่ยอมก็ดึงธงลงก็แบบว่าจะปักได้ไงข้าก็เป็นคนปักก็คือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาจนกระทั่งตัวของกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยถึงกับถอยทัพกลับเลยนะผมนะโอ้โหเรียกได้ว่าแบบ
ยกทัพ แล้ว
รับไม่ได้เลยแบบเอื้อมระอานะฮะแต่ว่าริชาร์ดเนี่ยต้องบอกไปก่อนว่าเขาเป็นคนที่รบเก่งมากครับผมจนได้รับฉายาว่าริชาร์ดใจสิงห์เลยนะครับ
เก่ง ใจสิง อ่า
แต่หลังจากที่บุกเมืองเอเคอร์แล้วยึดมาได้เนี่ยก็เกิดความคึกคะนองเนาะเกิดความแบบเฮ้ยเนี่ยเรายึดเมืองนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปยึดเมืองต่อๆไปเลยดีกว่า
อ่า
จึงตัดสินใจบุกไปถึงกรุงเยรูซาเล็มเลยครับแต่พอไปถึงเนี่ยก็พบว่าสุลต่านซาลาดินเนี่ยตั้งทัพรออยู่แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าคือบุกไปปุ๊บเขา
ตั้งทัพรออยู่
ต้อนรับเต็มที่เลยนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอรู้สึกว่าเอ้ยดูท่าไม่ดีแล้วเหมือนว่าสงครามครั้งนี้ถ้าเราฝืนรบต่อไปเนี่ยเราแพ้แน่นอนจึงตัดสินใจเจรจากันนะครับผมว่าเฮ้ยตอนเนี้ย ทางฝั่งของมุสลิมเนี่ยคือเขาได้ยึดกรุงเยรูซาเล็มไว้ใช่ไหม
อ๋ออ่า
ดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบเจรจาว่า ถึงแม้ว่าเมืองเนี้ยจะไม่ตกเป็นฝั่งของครูเสดแต่ว่าขอให้ชื่อรัฐชื่อเมืองชื่ออะไรพวกเนี้ยขอให้มันอยู่หน่อยได้ไหมขอให้มันยังคงอยู่ได้ไหมอยู่บนแผนที่
อืม
อะไรเงี้ยคือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้ครอบครองเมืองนี้แต่ขอให้ชื่อรัฐครูเสดเนี่ยขอให้มันอยู่แบบยังคงอยู่ได้ไหมแล้วก็ขอให้ตัวของชาวคริสต์นักบวชชาวคริสต์เนี่ยมาแสวงบุญที่เนี่ยเหมือนเดิมได้ไหมซึ่งชาวอิสลามก็ตอบตกลงครับทำให้สงครามครั้งนี้จบไปได้ด้วยดีนั่นเองนะฮะ
ใช่คริสเนี่ย
ต่อไปก็จะเป็นตัวของสงครามครูเสดครั้งที่4นั่นเองครับ โดยสงครามครูเสดครั้งนี้ผมก็จะเกิดขึ้นในปีคศ 1201 จนถึงปีคศ 1204 นะครับผมสงครามครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นระหว่างคริสต์กับมุสลิมเนี่ยแต่มันจะเกิดขึ้นระหว่างคริสต์ด้วยกันเองก็คือเป็นนิกายออร์โธดอกซ์กับคาทอลิกนะครับผม ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวของพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่3เนี่ยคิดว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยคือเราเนี่ยยังไม่ได้ไปยึดคืนเลยเรายึดคืนมาไม่ได้ในเมื่อสงครามครั้งที่แล้วจึงตัดสินใจว่าจะ ยกทัพเนี่ยไปยึดคืนอีกครั้งแต่จะไม่ใช้แผนเดิมแล้วก็คือแผนรวบรวมกองกำลังแล้วไปตีนะครับจะใช้แผนใหม่ครับผมนั่นก็คือไปตีเมืองท่าที่อียิปต์ซึ่งเมืองท่าก็คือเมือง
อเล็กซานเดรียค่ะ
ถูกต้องครับผม
อืม
ก็คือไปตีเมืองท่าอเล็กซานเดรียที่อียิปต์นั่นเองเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่าที่สำคัญมากของราชวงศ์อายูบิดของอิสลามนะครับผมก็เหมือนประมาณแบบว่าถ้าเราตีเมืองนี้ได้เนี่ยก็เหมือนเป็นการตัดกำลังตัดทรัพยากรอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่ง
ตัดกำลังเนาะอืม
หลังจากซึ่งลักษณะเขาเรียกว่าอะไรความเป็นอยู่ของยุโรปลักษณะของยุโรปในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างปั่นป่วนเลย
เพราะว่าก่อสงครามกันรัวๆเลยเนาะ
ปั่นป่วนมากๆใช่จึงแบบโอ้เรียกว่าปั่นป่วนกันมากๆเลยนะครับตัวของพระสันตะปาปาเนี่ยได้หาแนวร่วมใหม่ครับผมจากเดิมเนี่ยที่จะมีแค่กษัตริย์ราชวงศ์หรือว่าขุนนางก็เริ่มที่จะมุ่งไปที่ตัวของพ่อค้าแห่งเวนิสและเจนัวก็คือเป็นพวกพ่อค้าแบบคนรวยๆ
อืม เลย
อะไรอย่างนี้นะครับโดยให้คำสัญญาว่าเฮ้ยถ้าเรายึดไอ้อเล็กซานเดรียมาได้เนี่ยเมืองนี้จะเป็นของพวกเรานะซึ่งทำให้พ่อค้าเนี่ยรู้สึกสนใจก็เลยมาเข้าร่วมศึกสงครามในครั้งนี้โดยให้ทุนสนับสนุนครับ อืม ต่อไปผมนะเราก็จะมีผู้ร่วมรบอีกหนึ่งคนนั่นก็คือตัวของมาควิส
อืม มาร์ควิส โบนิฟาสเป็นผู้นำโดยนำเรือ50ลำเนี่ยออกจากเวนิสแล้วก็ให้คำสัญญากับพ่อค้าอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะยึดอเล็กซานเดรียให้ได้ค่ะ
โบนิฟาส ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผมนะในปี1,001ในปี1202เนี่ยก็ไปตีแล้วก็ยึดเมืองท่าได้จริงๆครับผมแต่ว่าเป็นเมืองท่าสำคัญเนี่ยก็คือเป็นเมืองของเมืองซาร่าที่อยู่แถบฮังการีใช่ไหมครับ
ฮังการีฮังการีค่ะ
อ๋อที่อยู่แถบฮังการีนะครับผมนะหลังจากยึดมาได้เนี่ยโบนิฟาสเนี่ยก็มุ่งไปที่อ่ะเอ้ย
อเล็กซานแต่แทนที่จะมุ่งไปที่อเล็กซานเดรียเนี่ยแต่กลับมุ่งไปที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลของพวกไบเซนไทน์แทนค่ะ
อ๋อสงสัยเมื่อกี้ผมสับสนนิดหน่อยนะครับขอบคุณคุณมิ้งมากเลยครับผมที่แก้ให้ผมนะฮะก็คือแทนที่จะไปที่อเล็กซานเดรียนะผม
อ่า
แต่ว่าดันกลับลำไปที่กรุงไบเซนไทน์แทนเอ้ยไปที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล
ของ ของไบเซนไทน์
ของไบเซนไทน์แทนเพราะเนื่องจากว่าตัวของ เอ่อ
มาควิสคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมีความแค้นนะเนาะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย
ใช่
พวกไบเซนไทน์ไปทำสัญญาลับๆกับพวกมุสลิมค่ะอืม
ใช่ครับผมนะก็เลยมีแผนว่าจะไปโจมตีเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนคนที่อยู่ในเมืองนั้นเนี่ยให้มานับถือคาทอลิกให้หมดใช่อย่าลืมนะครับว่าคริสต์เนี่ยมีหลายนิกายนะผมนะโดยของฝั่งไบเซนไทน์เนี่ยเขาเป็นนิกายออร์โธดอกซ์ส่วนตัวของ
อืม
ฝั่งวาติกันหรือว่าฝั่งแบบฝั่งเนี้ยเออ
ฝั่งนี้เขา
ก็คือ
คาทอลิก
เขาเป็นคาทอลิกนะผมก็เลยเกิดแบบความขัดแย้งกันเนาะ
อืม
แล้วผมก็เสร็จปุ๊บเนี่ยไปตีเพื่อที่จะได้มาหันมานับถือเป็นคริสต์คาทอลิกให้หมดนะครับ เสร็จปุ๊บพอไปรบเนี่ยกรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยโดนตีแตกครับโบนิฟาเนี่ยได้เอาสมบัติของ กรุง
ของคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยมาให้พ่อค้าแทนพวกแทนการตีเมืองของอเล็กซานเดรียค่ะ
คอนสแตนติโนเปิล ใช่ครับผม
อืม
สรุปก็คือผ่านไป200ปีเนี่ยเป็น ชนวนเหตุที่ทำให้กรุงคอนสแตนติโนเปิลเนี่ยอำนาจเสื่อมลงเรื่อยๆโดนตีแตกโดยพวกเติร์กในที่สุดและเป็นจุดสิ้นสุดของยุคกลางในยุโรปครับผม แหมรู้สึกเหมือนว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ
เล็กน้อยเหรอคะคุณเป๊ะ
ผมว่าไม่อะ <laughs> นะครับก็เกิดความเขาเรียกว่าข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับทำให้เราต้องเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำ
อืม แหม
นะครับ
ว่ามาสักไกลเลย
แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเรื่องกันต่อเลยเนาะโอเคก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งที่5ครับผมสงครามครูเสดครั้งที่5เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อปีคศ1217ถึง1221นะครับพระสันตะปาปาที่3คนเดิมเนี่ยคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังตีกรุงอียิปต์ที่เป็นเหมือนเป็นเมืองแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเมือง
อืม
ศูนย์กลางของ
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางของอายิปต์ไม่สำเร็จก็เลยตัดสินใจเรียกรวมพลอีกรอบครับผม
โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะตึง
โดย
ภาพขึ้นไหมคะภาพขึ้นเนาะเออ
โอเคครับผมต้องขออนุญาตแปะภาพนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าชื่อเป็นภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยถนัดด้านนี้สักเท่าไหร่นะครับโอเค ก็จะมีกองทัพดังนั้นนะครับซึ่งได้เตรียมไปบุกที่ตัวของไคโรที่เป็นอำนาจส่วนกลางของอิสลามนะครับพอบุกไปถึงนะครับก็มุสลิมเนี่ย พอบุกไปถึงเนี่ยก็โดนมุสลิมเนี่ยโจมตีตอนกลางคืนทำให้ตัวของกองทัพครูเสดเนี่ยต้องยกทัพกลับกันไปก่อนนั่นเองสรุปก็คือสงครามครั้งนี้เนี่ยก็คือเหมือนไม่มีผลแพ้ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีแพ้ไม่มีชนะนะครับเพราะว่าเหมือนจะบุกจะไปตีเขาแต่ว่าโดนแบบ
ยังไม่ได้เริ่ม
สวน ยังไม่ได้เริ่มเหมือนก็คือเหมือนกลับมาตั้งหลักนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งที่6นะครับสงครามครูเสดครั้งที่6เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคศ1228จนถึง1229บุคคลสำคัญก็คือตัวของพระเจ้าเฟเดริกที่2
สอง
พระเจ้าเฟเดริกที่2แห่งตัวแห่ง
Holy Roman Empire ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับซึ่งเคยสัญญากับโป๊ปไว้ว่าจะไปรบตั้งแต่ครั้งที่5แต่พอมีพระสันตะปาปาองค์ใหม่หรือว่าพระสันตะปาปาเกรกอรีที่9เนี่ย King เฟเดริก
ก็ผิดสัญญา
ที่ ใช่ครับผิดสัญญาว่าถ้ามีสงครามอีกเนี่ยเดี๋ยวจะไปอีกแน่ๆใช่ไหมผิดสัญญาเสร็จก็เลยสัญญาใหม่ว่าถ้ามีสงครามอีกเดี๋ยวจะไปช่วย
จะไปอีกนะเนี่ย แต่เผอิญว่าผิดสัญญาอีกรอบนึงเพราะว่าต้องไปอภิเษกสมรสกับอิซาเบลล่าที่สองแห่ง
ใช่ครับผม
เยรูซาเล็มค่ะ
ในปี 1227เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวของ king เนี่ย King เฟเดริกเนี่ยเขาก็มีความคิดว่าถ้าได้แต่งงานกับฝั่งนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ตัวของดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเมืองเยรูซาเล็มมานะครับแต่พอได้ข่าวว่าเหมือนจะมีการรบครั้งที่6นี้ขึ้นเนี่ยก็แบบไหนๆก็สัญญากับตัวของพระสันตะปาปาแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจจะไปช่วยรบนั่นเองนะผม
เยรูซาเล็มไป
ตอนที่ออกเรือไปนะครับผมนะตัว King เฟเดริกเนี่ยก็ดันป่วยก่อนจึงตัดสินใจยกทัพกลับทำให้ตัวของพระสันตะปาปาเนี่ยโกรธมากก็เลยตัดสินใจคว่ำบาตรตัวของ King เฟเดริกนั่นเองครับผม
พอในปีคศ1222เอ้ย28ค่ะขอโทษค่ะเฟเดริกเนี่ยยอมไม่ได้ละต้องจัดการอะไรสักอย่างแต่จะไม่เลือกใช้ความรุนแรง กับอิสลามเด็ดขาดค่ะก็เลยยึดเยรูซาเล็มได้โดยการเจรจาผ่านสุลต่านอันคามินค่ะ พอได้เป็นของชาวคริสต์ปุ๊บก็อ้างสิทธิ์เหนือเยรูซาเล็มได้ผ่านการแต่งงานค่ะแต่เยรูซาเล็มเนี่ยอยู่ในมือของชาวคริสต์ได้ไม่เท่าไหร่ก็กลับไปอยู่ในมือของ เติร์กอีกครั้งหนึ่งในปีคศ1244ค่ะ
อืมครับผม ต่อไปผมก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งที่7นะครับสงครามครูเสดครั้งที่7เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 1248 จนถึงปี 1254 นะครับโป๊ปเนี่ยคือไม่ยอมว่าผมไม่ยอมที่ว่าก็คือแบบเหมือนถูกเติร์กเนี่ยเขาตีแตกถูกต้องไหมก็เลยแบบเหมือนไม่ยอมอ่ะรู้สึกไม่ยอมแบบรับไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเนี่ยหันมาสนใจตัวของหลุยที่9แห่งฝรั่งเศสก็เหมือนแบบชวนกันมาเพื่อที่จะมาช่วยกันรบในสงครามครูเสดครั้งที่7นี้นะครับแต่พระเจ้าหลุยเนี่ยไม่ได้สนใจขนาดนั้นครับเพราะในขณะนั้นเนี่ยตัวของฝรั่งเศสเนี่ยติดปัญหากับตัวของอังกฤษอยู่ จึงก็เลยแบบว่าดึงเวลาออกไปอีกในปี 1249 ครับพระเจ้าหลุยที่9เนี่ยยกทัพไปตีตัวของ จะไปยึดกรุงเยรูซาเล็มนะครับแต่ว่าก็ดันแพ้ถูกจับเป็นตัวประกันที่ไคโรต้องเอาเงินไปไถ่ครับจึงทำให้เกิดความวุ่นวาย ขึ้น หลังจากที่พระเจ้าหลุยกลับประเทศแล้วผมเรื่องยังไม่จบครับแม่ทัพที่จับตัวของพระเจ้าหลุยเนี่ยได้ขึ้นเป็นสุลต่านแห่งอียิปต์แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าโหดร้ายมากๆใครก็ตามที่เป็นชาวคริสต์เนี่ยก็คือถูกจับประหารหมดเลยไม่จับประหารก็เอาไปเป็นทาสนั่นเองนะครับผมแต่ว่าพระเจ้าหลุยเองก็ไม่ยอมเหมือนกันครับก็เลยเป็นเหตุชนวนที่ทำให้เกิดสงครามครูเสดครั้งที่8ครับ
ค่ะอ่า
ต่อไปครับผมนะก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งที่8นะครับสงครามครูเสดครั้งที่8เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคศ 1267 จนถึงปีคศ 1270 นะครับพระเจ้าหลุยที่9เนี่ยได้รวมทัพกับตัวเมืองตูนิสนะครับตูนิสก็คือเป็นตูนิเซียในปัจจุบันนะฮะพอไปถึงเนี่ยมุสลิมเนี่ยก็ได้ล้อมเมืองตูนิสเอาไว้หมดแล้วครับผมสุดท้ายเนี่ยพอไปถึงหนีก็หนีไม่ได้ เสบียงก็หมดเจอโรคระบาดอีกจึงทำให้ตัวของพระเจ้าหลุยเนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่เมืองตูนิสนั่นเองครับ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นสงครามครูเสดครั้งสุดท้ายครับผมนั่นก็คือครั้งที่9ครับสงครามครูเสดครั้งที่9เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคศ 1271 จนถึงปีคศ 1272 นะครับซึ่งเกี่ยวกับพระเจ้าหลุยที่9มีหลานเขยเนี่ยที่ชื่อว่า
พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่ง
พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่1 แห่งอังกฤษนะครับซึ่งยังเป็นดยุคอยู่นะฮะกำลังจะเดินทางไปช่วยเลยครับแต่ว่าพระเจ้าหลุยเนี่ยดันสิ้นพระชนม์ก่อนครับทำให้ทำอะไรไม่ถูกจึงตัดสินใจเดินทัพกลับนั่นเองครับไม่ได้มีการสู้รบแม้แต่อย่างใดนะฮะ
สุดท้ายแล้วในปีคศ 1291 เนี่ยชาวเติร์กที่ชื่อว่ามัมลูกเข้ามาตีเยรูซาเล็มทำให้อาณาจักรเนี่ยแตกแยก พร้อมกับครูเสดไปเลยนะคะในช่วงนั้นแต่ว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังเป็นความต้องการของคนหมู่มากและในสองศาสนานี้อยู่และยังมีการสู้รบไม่หยุดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบทสรุปสุดท้ายแล้วนะครับสงครามครูเสดเนี่ยเป็นมากกว่าสงครามทางศาสนาเพราะว่าเป็นการต่อสู้เพื่ออำนาจทางการเมืองการค้าและความอยู่รอดของประชาชนในยุคนั้น สงครามเหล่านี้เนี่ยไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเรื่องดินแดนศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่ยังสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงลึกในยุโรปและตะวันออกกลางนะครับส่งผลต่อการพัฒนาโลกสมัยใหม่ทั้งในด้านการค้าวัฒนธรรมและความสัมพันธ์ระหว่างศาสนา แม้ว่าสงครามนี้เนี่ยจะผ่านไปหลายร้อยปีแล้วแต่รอยแผลนี้ก็ยังจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ก่อนที่เราจะจากกันไปครับผมมีคำถามให้กับเพื่อนๆทุกคนเลย คำถามนี้มีอยู่สั้นๆนะครับก็คือ ถ้าคุณอยู่ในยุคนั้น คุณจะเข้าร่วมสงครามครูเสดหรือไม่ เพราะเหตุใด สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ